Smart Trade กับ Classic Gold โทร 026180808
เข้ามาพูดคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับ สวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับเริ่มย่อ 2 วันติดกันแล้วนะครับ ราคาทองคำกลับมาอยู่ในโซน 1,226 เหรียญ 40 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ตรงนี้เราควรที่จะลุ้นรับกลับเข้าไป หรือว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มของฝั่ง short position ครับ
ค่ะก็สำหรับตรงนี้นะจะเห็นว่าเมื่อวานลงมาทำจุดต่ำสุดบริเวณประมาณ 1,218 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรโดย ADP นะคะก็ประกาศออกมาก็ถือว่าสูงกว่าที่มีการคาดการณ์ค่อนข้างมากนะคะก็ออกมาที่ระดับ 238,000 รายนะสูงกว่าที่คาดการณ์ประมาณ 199,000 รายนะซึ่งตรงนี้ก็กดดันแล้วก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงมานะคะแต่จะเห็นได้ว่าพอลงมาทดสอบบริเวณ 1,218 เหรียญนะคะก็มีแรงซื้อกลับแล้วก็ทำให้ rebound ขึ้นมาได้นะคะแล้วก็สำหรับตอนนี้เนี่ยสัญญาณทางเทคนิคนะคะถือว่าสามารถฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็โอกาสที่จะฟื้นตัวต่อก็ยังมีนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะคะเราให้แนวรับที่ระดับ 1,220 เหรียญ 1,214 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านด้านบนนะคะอยู่ที่ระดับ 1,232 เหรียญแล้วก็ 1,245 เหรียญนะคะสำหรับตรงนี้นะคะก็ถือว่า โอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณแนวต้านนี้นะแต่ก็ให้ไปดูต้านนะที่ถือว่าเคยทำไว้ที่ระดับ 1,245 ที่ยังไม่สามารถผ่านนะคะก็ดูที่โซนบริเวณนั้นไปก่อนนะเพราะว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบนะคะแล้วก็มีสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะคะก็เก็งกำไรระยะสั้นได้นะก็อาจจะซื้อสะสมแล้วก็รอปิดทำกำไรบริเวณแนวต้านนะคะแต่ว่าถึงแนวต้านบริเวณนั้นนะก็แนะนำทยอยขายออกมาก่อนนะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศออกมานะคะก็ยังมีจริงๆมีค่ำคืนนี้จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ที่ต้องติดตามแล้วก็มีการประชุม ECB ด้วยนะคะแล้วก็วันศุกร์ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่ต้องติดตามนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยโอกาสที่ตัวเลขจะออกมาดีกว่าที่คาดอีกนะคะแล้วก็จะกดดันราคาทองคำอีกครั้งก็ยังมีอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ให้นักลงทุนในช่วงนี้นะก็อาจจะซื้อขายเข้าออกให้ค่อนข้างเร็วหน่อยนะเพราะว่าโอกาสที่จะราคาทองคำจะผันผวนในช่วงปลายสัปดาห์ก็ยังมีอีกค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าในช่วงนี้นะคะจะเห็นได้ว่า ราคาทองคำนะคะการที่ลงมาทดสอบแนวรับบริเวณโซน 1,218 แล้วก็ดีดขึ้นมาได้ก็ยังเป็นสัญญาณที่ดีอยู่นะแต่ว่าเราให้จุด stop loss อยู่ที่ 1,210 เหรียญดอลลาร์นะถ้าหลุดบริเวณนั้นนะคะโอกาสที่จะไหลลง 1,200 1,180 แนวรับเดิมก็ยังมีค่อนข้างสูงนะเพราะฉะนั้นให้ดูโซน แนวรับที่จะเข้ามาเก็งกำไรของวันนี้นะ 1,220 เหรียญนะแต่ว่า stop loss 1,210 เหรียญค่ะ
ครับได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ คุณนัทครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ